ตุ้ย
ครับ
ถึงจะมีไฟแบบนี้ถนนอาจจะไม่ใช่นะคะ
ไม่เป็นไรเราก็ทำเรื่องไปก่อน
เดี๋ยว ลองส่งไปก่อน
ส่งไปก่อนนะ
แล้วให้เขาเช็ค
ตรงนี้ซอยวัดสุขใจ22ท่านสส
โยก
โยก สุขใจ22ทั้งเส้นเลยพี่นา
ยาวเลย
นี่
ใจพร้อมใจพร้อม
นู่นด้วยนะแต่ตรงนั้นไม่เยอะ
น่าไปใช้ชีวิตอยู่แบบ
มันเป็นยางมะตอยได้ไหมพี่
มันเคยเป็นยางมะตอยเก่า
เนี่ยแล้วก็
ใช่ไหม
ถ้าเอาหินอย่างนี้มาลงมันก็จะเป็นอีก
ไปอีก มันเหมือนเพราะปากซอยมันยางมะตอยแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันถูกรถใหญ่วิ่งจนเละ
อืม
จัดไป